ฝันเห็นขี้ตัวเอง หรือฝันว่าเหยียบขี้ตัวเอง ตามตำราคำทำนายฝันบอกว่า ช่วงนี้หากจะพูดอะไรก็ระวัง เพราะคนอื่นจะคิดตรงกันข้ามกับคุณ ระวังอย่าให้ความเครียดเข้ามาจนเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพ ความใจร้อนใจเร็วของคุณจะพาคุณตกเหวได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณคิดช้าอีกนิดทบทวนอีกหน่อย จะทำให้คุณถึงที่หมายสำเร็จได้ทั้งเรื่องการงานและการเงิน เลขนำโชคคือ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด